ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาแจกตั้งค่าทุกรุ่นที่มีในมือถือนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าทุกรุ่นนะครับและขอกันมาเยอะมากนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าคลิปแบบนี้นะครับพี่ไม่อยากทำเลยนะครับเพราะว่ามันต้องได้ใช้เวลาเยอะมากๆนะครับเพราะว่าคลิปนี้พี่ใช้เวลานะครับเนาะเรียกได้ว่าประมาณ10 กว่าวันเลยนะครับทุกคนเพราะว่าพี่ได้ทำการ test ในมือถือทุกรุ่นนะครับเนาะกว่าจะโหลดเกมเข้าแต่ละมือถือได้นะครับก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเหมือนกันนะครับและกว่าจะ test ได้แต่ละรุ่นนะครับเนาะกว่าจะได้ไปตั้งค่ามานะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือสุดจะทนเลยนะครับเนาะใครที่แบบว่าขอมาและไม่มาดูนะครับพี่จะโกรธให้เลยนะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะขอแล้วต้องดูนะครับเพราะว่าพี่ใช้เวลานะครับ10 กว่าวันเลยนะครับรวมการตัดต่อแล้วนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าแต่ละตั้งค่านะครับเนาะเข้าหัวนะครับเนาะก็คือดึงไป10 นัดเข้าหัวไป9 นัดเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่ามีโอกาสประมาณ 98% เลยนะครับเนาะที่แบบว่าจะติดหัวนะครับใครที่แบบว่าได้ตั้งค่าไปแล้วนะครับเนาะก็คือสามารถกลับมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับว่าติดหัวหรือไม่ติดหัวคมหรือไม่คมอะไรประมาณนี้นะครับทุกคน แต่ก่อนอื่นเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า150 บาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของฟรีๆนะครับถ้าอยากได้ในส่วนของฟรีๆนะครับก็คือเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับมาเรามาเริ่มตั้งค่ากันเลยดีกว่านะครับรุ่นแรกก็เป็นทางด้านของ iPhone นะครับทุกคนก็คือสำหรับ iPhone นะครับเนาะก็ใส่อยู่ที่ 200 มองรอบๆนะครับเนาะแล้วก็กล้อง red dot ใส่อยู่ที่ 200 นะครับ scope คูณ2ใส่อยู่ที่ 200 นะครับ scope คูณ4ใส่อยู่ที่ 200 นะครับรับกล้อง sniper ใส่อยู่ที่ 100 นะครับมุมมองอิสระใส่อยู่ที่ 200 นะครับเนาะสำหรับ iPhone นะครับตั้งแต่ iPhone หรือว่าระบบ iOS ทั้งหมดนะครับเนาะตั้งค่าประมาณนี้ได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าบรรดา iPhone นะครับเนาะหรือว่าระบบ iOS นะครับตั้งค่าประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะในมือถือเท่านั้นนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับใครที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของตั้งค่า iPhone นะครับและพี่คิดว่ารุ่นที่ทุกคนเล่นเยอะที่สุดน่าจะเป็น iPhone นะครับเนาะเพราะว่าบางคนก็เล่นมือถือพ่อแม่นะครับบางคนก็แบบว่าซื้อมือถือเองอะไรประมาณนี้นะครับเนาะทุกคนต้องเล่น iPhone แน่นอนนะครับเนาะในปัจจุบันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าพี่เลยเอา iPhone เป็นอันดับแรกเลยนะครับเนาะก็ปรับตามนี้ได้เลยนะครับสำหรับตั้งค่านะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของมือถือ ซัมซุงนะครับเนาะอีกมือถือหนึ่งนะครับที่แบบว่ามีคนเล่นเยอะที่สุดนะครับเนาะก็ตั้งค่าตามนี้ได้เลยนะครับมองรอบใส่ที่200นะครับเนาะกล้อง red dot ใส่ที่170นะครับเนาะ179นะครับเนาะแล้วก็ scope คูณ2ใส่ที่156นะครับเนาะ scope คูณ4ใส่ที่143นะครับแล้วก็ลำกล้อง sniper ใส่ที่100นะครับเนาะมุมมองอิสระใส่ที่172นะครับทุกคนก็ตั้งค่าประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะรับประกันเลยนะครับว่าถ้าคนไหนเล่นซัมซุงอยู่นะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นรุ่นอะไรนะครับเนาะก็คือถ้าขึ้นชื่อว่าซัมซุงนะครับเนาะหรือว่าระบบซัมซุงนะครับเนาะก็สามารถตั้งค่าตามได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนและไปรุ่นต่อไปกันเลยดีกว่านะครับเนาะสำหรับรุ่นต่อไปนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของ Oppo นะครับเนาะสำหรับ Oppo ก็มองรอบที่174นะครับเนาะแล้วก็กล้อง red dot อยู่ที่188นะครับเนาะ scope คูณ2อยู่ที่182นะครับเนาะแล้วก็ลำกล้อง sniper scope คูณ4นะครับเนาะก็คือใส่อยู่ที่172นะครับเนาะลำกล้อง sniper ใส่อยู่ที่75นะครับเนาะมุมมองอิสระใส่อยู่ที่200นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับมือถือ Oppo นะครับทุกคนก็เป็นประมาณเลยครับเนาะเป็นอีกหนึ่งมือถือนะครับที่เรียกได้ว่ามีคนเล่นเยอะที่สุดแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า Oppo นะครับเนาะก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับเนาะเรียกได้ว่ามีคนเล่นเยอะมากๆนะครับเนาะและหนีไม่ได้เลยนะครับถ้ามี Oppo แล้วนะครับเนาะก็ต้องมีทางด้านของ vivo นะครับทุกคน สำหรับ vivo นะครับเนาะก็คือมองรอบใส่อยู่ที่187นะครับกล้อง red dot ใส่อยู่ที่144นะครับ scope คูณ2ใส่อยู่ที่157นะครับ scope คูณ4ใส่อยู่ที่115นะครับลำกล้อง sniper ใส่อยู่ที่123นะครับมุมมองอิสระใส่อยู่ที่200นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับให้ตั้งค่าประมาณนี้ได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสำหรับน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าเล่น vivo อยู่ตั้งค่าตามนี้ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคนหนีไม่พ้นแน่นอนนะครับสำหรับรุ่นหัวเว่ยนะครับเนาะมองรอบใส่อยู่ที่194นะครับกล้อง red dot ใส่อยู่ที่194นะครับเนาะ scope คูณ2ใส่อยู่ที่184นะครับแล้วก็ scope คูณ4ใส่อยู่ที่174นะครับเนาะแล้วก็ลำกล้อง sniper ใส่อยู่ที่83นะครับเนาะแล้วก็มุมมองอิสระนะครับใส่อยู่ที่173นะครับทุกคนสำหรับรุ่นหัวเว่ยนะครับเพราะว่าอันนี้นะครับก็มีคนขอมาเยอะมากๆเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าหลายๆคนก็เล่นอยู่เหมือนกันนะครับเนาะสำหรับรุ่นหัวเว่ยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่มีให้ทุกรุ่นแน่นอนนะครับเนาะสำหรับรุ่นที่แบบว่าฮิตๆกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของมือถือรุ่น Realme นะครับทุกคนสำหรับ Realme นะครับมองรอบใส่ที่200นะครับเนาะกล้อง red dot ใส่ที่166นะครับแล้วก็ scope คูณ2ใส่ที่184นะครับ scope คูณ4ใส่ที่149นะครับเนาะแล้วก็ลำกล้อง sniper ใส่ที่32มุมมองอิสระใส่อยู่ที่188นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับรุ่น Realme นะครับทุกคนพี่คิดว่าหลายๆคนก็น่าจะเล่นแน่นอนนะครับเนาะสำหรับรุ่นนี้นะครับเพราะว่ากำลังฮิตเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของ Redmi นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับสำหรับ Redmi นะครับมองรอบๆใส่ที่178นะครับกล้อง red dot ใส่ที่192นะครับเนาะ scope คูณ2ใส่อยู่ที่184นะครับ scope คูณ4ใส่อยู่ที่175นะครับเนาะลำกล้อง sniper ใส่อยู่ที่ 40 นะครับเนาะแล้วก็มุมมองอิสระใส่อยู่ที่ 96 เท่านั้นนะครับเนาะสำหรับรุ่น Redmi นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเล่นรุ่นไหนอยู่นะครับเนาะก็ฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับเนาะก็จะเป็นตามนี้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคนก็คือ Infinix นะครับเนาะเรียกได้ว่าหลายๆคนเล่นแน่นอนรุ่นนี้นะครับเนาะตัวแรกใส่ที่ 152 นะครับเนาะอันที่ 2 ใส่ที่ 171 นะครับอันที่ 3 ใส่ที่ 200 อันที่ 4 ใส่ที่ 200 นะครับเนาะอันที่ 5 ใส่ที่ 64 นะครับอันสุดท้ายใส่ที่ 96 นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับบรรดา Infinix นะครับเนาะก็สามารถตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะใครที่แบบว่าเล่นมือถือ Infinix อยู่นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะมองรอบนะครับเนาะก็คือสำหรับรุ่น ROG นะครับเนาะมองรอบใส่อยู่ที่ 188 นะครับเนาะแล้วก็กล้อง red dot ใส่อยู่ที่ 176 นะครับเนาะ scope คูณ2ใส่อยู่ที่ 147 นะครับ scope คูณ4ใส่อยู่ที่ 147 นะครับเนาะลำกล้อง sniper ใส่อยู่ที่ 99 นะครับเนาะมุมมองอิสระใส่อยู่ที่ 200 นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับรุ่น ROG นะครับเนาะใครที่แบบว่าเล่นมือถือ ROG อยู่คอมเมนต์หน่อยละกันนะครับเนาะเพราะว่ามือถือแรงมากนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าการควบคุมนะครับทุกคนตั้งตามพี่เลยนะครับและทุกรุ่นด้วยนะครับเนาะก็คืออันแรกใส่เป็นเริ่มต้นนะครับอันที่ 2 ให้แสดงเมื่อ scope อันที่ 3 ให้เปิดอันที่ 4 ให้เปิดอันที่ 5 ให้เปิดนะครับเนาะแล้วก็อันที่ 6 ให้เปิดอันที่ 7 ให้เปิดอันที่ 8 ให้ปิดอันที่ 9 ให้เปิดนะครับทุกคนก็เปิดปิดตามนี้แล้วกันนะครับเนาะสำหรับการควบคุมทุกรุ่นนะครับเนาะที่พี่รีวิวมาเมื่อกี้นะครับเนาะก็ให้ตั้งตามนี้แล้วกันนะครับเนาะย้ำนะครับว่าทุกรุ่นเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งตามนะครับเนาะก็สามารถตั้งตามนี้ได้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ขนาดปุ่มยิงนะครับเนาะก็คือทุกรุ่นเหมือนกันนะครับมือถือหน้าจอคนไหนไม่แบบว่ามือถือคนไหนนะครับที่หน้าจอเล็กๆนะครับเนาะตั้งอยู่ที่ 49 นะครับเนาะมือถือปานกลางตั้งอยู่ที่ 59 นะครับเล่นใน iPad นะครับเนาะตั้งอยู่ที่ 69 ได้เลยนะครับแต่ขนาดที่พี่แนะนำนะครับก็เป็นทางด้านของ 59 นะครับเนาะที่แบบว่าที่พี่แนะนำที่สุดแล้วนะครับเนาะก็ลองตั้งกันดูได้นะครับเลือกปรับขนาดกันดูได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของกราฟิกนะครับก็คือสำหรับกราฟิกนะครับเนาะมือถือไม่แรงตั้งเป็นราบรื่นนะครับเนาะมือถือกลางๆตั้งเป็นราบรื่นหรือว่ามาตรฐานนะครับเนาะมือถือแรงๆหรือว่ามือถือที่มีสเปคสูงนะครับเนาะตั้งเป็นระดับสูงไปได้เลยนะครับปิดแค่เงานะครับเนาะแล้วก็ในส่วนของความคมชัดนะครับให้เปิดเป็นขั้นสูงไปได้เลยนะครับสำหรับมือถือคนไหนนะครับที่แบบว่าแรงๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากตั้งตามพี่นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าตั้งค่าทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับเนาะพี่มีการ test นะครับเนาะและผล test นะครับก็ออกมาดีมากๆนะครับทุกคนไม่เชื่อดูคลิปพี่จบนะครับเนาะก็เอาไปตั้งค่าได้เลยนะครับรับประกันเลยนะครับว่าขึ้นหัวแน่นอน 100% นะครับเนาะและรับประกันเลยนะครับเนาะว่าเข้าหัวดีแน่นอน 100% นะครับเพราะว่าทุกอย่างผ่านการ test นะครับและทุกอย่างนะครับเนาะเรียกได้ว่าผ่านกระบวนการที่แบบว่าละเอียดอ่อนเยอะแยะมากมายเลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าเอาไปแล้วนะครับเนาะดึงหัวไม่คมนะครับเนาะก็ ฝากด้วยละกันนะครับเนาะมาติชมกันได้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับมือใหม่ก็หัดดึงได้เลยนะครับถ้าเรามีตั้งค่าที่ดีนะครับเนาะเรียกได้ว่าเราจะนำคนที่แบบว่ามีตั้งค่าไม่ดี1ก้าวแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าดีๆวันนี้เอามาให้แล้วนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยละกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับทุกคน บาย